ไายี่เนาะืันนี้มาทเาที่ยวโอ้ประเทศไทยขี้หล่นแล้วรักอะไรไทายนี่ว่าเที่ยวขื่นเก่าสตูสตูค่อ,อคยค่อคุณพูเน,นาะคุณพู่สตูตัวนี้ไม่เห็นเจ้าของเขืออ่นบรู้ไหมประเทศไทยโดนเนาะบระเทศไทยต้องการโดนเนาะเกรื่องเริ่มอมไทยขึ้นไทยอยู่เนกกาะกาับไทยเะก่อนอยู่เ<า>หตุไม้นี่มีการพัฒนาอย่างหลายอย่างหลายเยนาะมีแต่เฮ็ดแต่ห้องตัวนี้เนาะ ูได so ้อยู่ไหนแบงค์ตเลยครับอเจน้าที่เขาไปก็ได้เปิดพีงอยู่เจ้าน้ไปสำรวสตูของทีมงานเก่าเราดูเคยใส่เอมันยูจะยูนี่ยูจะโคตรจมอนคตก็นได้อะไรวะีมไทยมนไทยไทยอิ ทยเพิยงทยอันนั้นนาบกโปสเตอร์ยังต่อม่ะน่โบเลยโ๊บมันอยู่ใส่โ๊บอยู่ใส่ยังไงโบเป็นยูเรียยูเรียไปเที่ยวบ้านบ้านูเพื่อนตัวเองสินั่งแรงนั่งแรงนั่งแรงก็มาดินยแยมแรงพวกอาม็อกบุกกับจังมันเฮดฟิลเล่นทีเดียวนีเดไล่แก่คกับฮะไลเแ็ดแก่ เออไล่เด็กแขนอยากทายยูทูบดิอยากาเป็นยูทูบเบอร์ฮะ้เป็นยูทูบเบอร์แท้ต้องเป็นนาหอต้องเป็นนางหอเอฟซีม่การลงกระารอยู่หรอถกูบเป็นยูทูบเบอร์นะเขากํลังมาทายทายบึงเพื่ออาคตชอได้บึงขึ้นเ่อ้ปเลาะบึงคลิปเก่าไซองเก่าเอ้ยยํำเงาย้ำย้งพดได้บึงขึ้ดีเล้ดีเลยให้ถาย เอาเ่าก็เห็นตัวเก่าเ่อเบิร์ตดิห่อหินยังมากอนเดือมตันเ้าอนอได้ไปรอบแล้วเออมีกร่สบายดีโอ้สบายทั้นี้กองได้เลยเอาล้วบเลยมอนี้เลต้มเลยวะเออไอ้หนึ่งหามาหอดเออกำลังมาหอดปูิไปจีนทิไปไายอยู่จีนเบงใหมเบิ่งก็เป็นสตอรี่ลในเต่าสาดเนี่ยสาว หมดแล้ไม่ใชหรอไม่เนี่ยไม่ใช่หรอเ่ากีมีงานเปนยางดินถอดดอกแต่ดวงจะหน่อยยังสีเขาไปทายสตูกันครับคุณพีทเพ่งก่อน่ายเพ่งายขั้นตะกินดีเปิดเพ่งมาไรได้ไข้าวกันลบบทีอย่างนี้ก็ซีดอยีกก็ซีดมาโซนี่หอู่ยังนอนอยู่นาะมอส่วนมอโซออกไปยังออกไปใช่แต่คณะหน่ ไม่ี้ยี่าของบดีนั้งเขาใหม่เกินยังถายเปศัตรูเข้ามามีเวลาถ่ายยุ่อยหอม้ายแงเหวกันนะว่าว่าว่มองว่าเดี้ยงขือนดวบาบักแม่ไปมันจะซ้ำหนึ่งกับบอลนี่ขาท่านอยู่แถวฝั่งบุมิเหรอฝ่งนมียอะแถวแฉกเกตตร์บลลักลักลักหแต่ลักหา้อแอันนี้ก็หาแ ยาเตมินขวดยาสูตไหมยาเมินขวดยาสูจามนแดงพร่ยงแงไยางอนาะสตูแยปัจจุบันคือมาแต่โมบิคมานี้คือมาแต่ม้เนี่ยมาเบียมแนอนไปเที่ยวไปเบียคุณบีไม่ย่ิบีไม่บนโลกไปปากเีดิ ไปลงไหมวะตีคืนเปลงกเบาบางพอปีใหม่แทนตแนนอยมัติดกับพีงานไออปีใหม่ล่อคือิงมาเออปีใหม่ลาันอูว่าเปเบิงขอแห้งนั่งสังขารแต่ว่ามันเป็นเตียงเตียงปูไปของโอเคบ่แเ่าเตียงปูไม่ใช่ยูทึ้ใหม่นตูนยาสูงโอเคว่นไมันเป็นคนหลทเิไปออขงองด้เออเอ แต่และเ,ลเ,ลเถื่อแต่ละเถื่อพักมพาักแถวทัดหลวงโอ้ไก,ก,ก,ก่แถวถดดวงไก่ไก่กระอนั้มันโดตดิดมึไม่เล่นหรอโดติดแค่ไติดแค่งามบุญสัโอ้รถคันนี้มดดันออกมากขึ้นแน,น่นมาดแล้วบ้าูยังนอนอยู่อ,ยอูยู พ่อคีเขาอยู่โดยคันี้ขู่ยังนอนยู่นอนาะว่าน <mel od> ี่วันเกิดได้เนาะวานเนาะวันเกิดสบายดีสบายดีบ่าวเจนตี <mel> ้เออบต้องให้บอกเนาะจังเยะร้องะรองวะนตั้องไอย่งไรแม่เราบอกยังไรแม่เราม่เมียโอ้โน่นตากแอร์กูได้ไปใส่มาเม่ โอ้วันเกิดเจ๊ชูที่ไรมาบัทัานเนาะมาบัทัานโอ้ยเอต้ยตายแข่งกับกุ๊บตายยุงเนาะมีแต่คนเบิ่งตอนนี้หาหลายคนตายแต่ยุงน้องเลียมไายเลยเลียมไายเห็ดแต่อยู่น้องหูเด๋อโดนไทยเถื่อคิดแต่เดือนแต่เถื่อตายเดือนแต่เถื่อมาเบิ่งศัตรูมอโซเนาะโซพน้าคัมแบ็คคัมแบ็คพนาบนเก่าเจ็ดที่ชง เสียเพลงเดี๋ยวหขาเสียบนะตอ้าวอยู่จระนนี่เพรท่นจักเสียบวะนี่เนาะอือเสียบเนี่ยเสียบเนื้ออื่นก็เสียบเป็ี่ยนค่ะเสียบเสียบแจ็คเออมันง่ายนะง่ายจ็คเสียบไปไหนวะจ็คเสียบไปเมื่ปไหคอมต่อไหนอุ้งใส่กระจกนี้สายเมาส์สายเสียบไฟเอ็นวะเลยต่อ ใส่เลยกันเลยปากมันมันมันทุบออกทุบเขาก็อยู่กขาหนีที่นี่นี่ใส่ยเมาเอาสายมันอยู่สายจะมาทำไมมาก็ขอบขั้วเขลุอยู่เข้ายุ่งเหี้ยผมนะเบิร์ตไปจมืออ๋อทิศนึ่งเออกรเป็นน้ำทั่วเขาเดรย่สงเสียมให้ Ô mất cười đi, chắc nát là cái gì mọi người. So chết. So nát hai, you bọc con số When chạy say so, girl, you are so so mối thôi, mất hai, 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 mất อ,อัดงาน H D M I เนี่ยเสียงจะกัดจอพี่ได้ยูนดุมนี่เออเอ,อกัน H D M I เสียงจะกัดจออยู่ดุมนี่ยงไฟอีกที่มือนนี่ยังหายมายามสุดที่เดียวมากเดียวรีคอร์ดถ่ายอีสังนหนูเคยใส่หมอ้อละกายไปแยังคันเดียวนี่ <c oughs> ดึงดึงขึ้นออกมาทีสิเห็นนี่นี่เออเสียวโดถอดได้ก็ได้เออเสียมให้ถือกันอยู่ให้ดีไปเออซ้ายดีเท่สุาอีกนึงแบบนี้นี่มันอยู่ใส่ละ เออเออโทษออกมาเออต้นดูอยังไงกระจกสอดไหนสปอราตัวซัพายอุ้ยงไปหนแมุนยาวเยอะเนาะได้ลไเเฮ้ยมาไ่อมนได้มไไหมาสิใชกได ออกจากที่ยังไงซีดช็อตมะเดืหนึ่งขโอยมาเนาะเมือได้ไปไฮนิเก้นคอนเสิร์ตช้าไปชอบไป,อ,บไปอยากขึ้นไปดินยุ่อยู่บางวิ่งบางวิ่งเหรอไปอยุ่ง้ยถึงผ่าดว่านัน้ปน,นไปไนีใหม่แล้วก็จะไปดินลูกมาบ้าง ขั้นวกจะได้ไปข้าอยู่ี้นอนนัดกันไปปีติเลยปีตินัวพอบางขั้นว่าผมจะวางนอนกับหางมาทำไมไปเที่ยววะจะไปจะไปชิงกระป๋องแม่หนวะปลาดีนะเขากรุงเทพปะ่นรอบคือศัตรูโอ้โกบกินไอพีน้ำอ่ะยังไทยกำมันจะมวน กี่ไยแข่งกันไม่มีแม็กนมันมมีไฟแล้วเงียบเงาไม่ีไฟไทยเลอเดี๋ยวนี้คิปยูนนี่ไม่มีไฟไทยหรอไม่ตกกบดีตกบโอ้ปิือตื่นละปริสือตื่นละเฮ็ดเอลเฮ็ดเอลตบีเฮ็ดเอลตาจีจอีกทนไปดีเด้อเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดเก่าตีบีแมนเรื่อยๆพัฒนาเิดเอที่อย่างแขงหัวบีพวกเหล็ พวกนี้ก็จิ e ๊ลีไม่เอาออบีดพวกนี้ก็าดีฮะไเอาส่มายัง่คือาบีดเใส่เป๋าโอ้มีของอันเพลงหวะเมืองเนี่ยคทายเมืองก้อนนี้คอยบทายรถหอคอยจะล่องทายบสตูจ้ะก็้หรอเห็นเออดล่งเถอเรือนะเถอะนี่ไปเที่ยวในไทยป้าวัเป็นสตอรีนะให้ให้ลูกให้เต้านเมืองย่มันใหญ่ก็มีหุไปเมือง แต่เขาอยู่บพราะมีศัตรูเป็น้องขับแข็งเขาซื้อเราตัเนาโอ้อัดเก็บเสียงมาก็ไมีย่ะมาก็ะมียะโอ้หหหนูเเลยเขาไปในห้องตงืนอ <ๆ S 1> ๋อต<ๆ>ื่นนะยย <c oughs> นี่เรื่องหองอัดเพลงพัฒนาจือร้ายเติบแต่ก่อนนี่โมมี่และห้องอัดเพลงติง คือของอันเพลงคาตะกี้นาะไปย้นอ,ยอนเบนื้องคิปกับกาวไหลนาะงกูเนาะของอันเพลงรถน้ำเพาะนี่ได้ของแต่งเพลงลดลดแต่งเพลงคาตะกี้นี่นี่ปุดิเชื่อเฮ็ดบีดลายเพลงได้นี่เพิ่งเฮ็ดดังไงโอ้โหรถูวโอ้สองฝั่นู้นอ่คุณคุณไมหมอนี่โอ้ โป้โยาโปปชิปเอชสื่อต่ดนแด้เอยคอยทายเดือนถือนยัง่าทายลิปบาดีเราหนึ่งคนหนึ่งโอ้พี่เด็เวีถทายคลิปลิปไปปีได้เนี่ย s i m p อ e ู้ันหรือกันแรวมากี่จีนหม่อนนะไมจีนดิมากไปมากก็รู้ก็มีออยู่หุ่นเบิร์พักอยู่แถวไก่ไกก็สีหอมมากสยบานเฮ้พิยานนะเออิงคู่มือเ่นกตะกี้ม่นิงเกมเตบ้านไ่กูดิงอ่าหนึ่งนหน่นเกมเ้บากูนงา โอ้ขัางวานัดกันได้ว่าสิปีใหม่เรา,าสไปลงกับ,บ้างคือว่าโอ้เอกบล็อกวเดบอกรดินด้นเลยพี่อราบอะ่ะยบร้อยเลยเต็มที่คอ,อเมเนมลน์นวลน้องขอมน้องคัด,ดจองซื้อแพงวะเยนี่จหมืน่นองโอลายะ คนบอถือนักคือคนบอถือนักแมนสิเปเบตากระบอเใจบอบบลเอาดีกระชิดที่นี่บอเอาไปเลยไปเลยมีะไเบิไนาล็อกเี่ลอกใ้เยคาดี่บกูแน่บแนวบกเชืงโซ่เฮ็ดไมเฮ็ดไม่เอเฮ็ดไม่เหอน็เบอร์ชันไมเบอร์ชันเบอร์ชันวิ่ง มีนองพ่อมาสวยพี่จะดีต้องกันวะพี่กันวะบอบอกน้องหอกเป็นเวอร์ชันผู้ยิ่งคเดียวแมนมาอย่างไวมาหลินมาหลินมายามูเนี่นี่แหละคือหอเนี่ยคือหอนี้นี่แหลเกอกับพมายามเลยสะดุดนใจน่าสองปีเนาะจังไดยมะสองปีลูกจนใหญ่เห็นละบางทีผูกแค้นดูมอสูบปะฉีมะนะอ่ากรเกิดม้าลฟังบิกฟันบางเบียก่อนแล้วมายามูเนี่ พินคลิปซะเนาะตัวนี้นอ,อ่ะพินคลิปเวอร์ตัวนี้แหละพินออคลิปเพียนตัวนี้มายาโมเทยามาซาก<ด>ักคนทางไต้กันแมนคนแรกบอดี้เจอกันโดนแห้งเนาะก็<อ><อ>เห็นกันอยู่แต่ว่าบอดี้นางโดนก็ได้มีเบียกให้เบียกมา่แมนเบียกให้เบียกมั่นโซไลน์นึ่งมากอะ่ะนึ่งนึ่งบริโภคมากเนาะนึ่งอยู่บ้าน,นอยู่บ้านคิดเบียกคิดง่ายเนาะคขอบคุณแน่ก็เลยบอดี้เจอกันวันนี้มากกันเลยถ่ายคลิปถ่ายคลิปเป็นความทรงจำด้วยความทรงจำไหมเพิ่งอ่า คือเห็นเราคลิปทาตทิกีกประมาณสองปีเมาเจอกันอีกสองปีจะมาสร้างเหมืองกันเท่าเอออยู่บนยางกีกระเยือกว่าตอนอ่าตั้มจอกตั้มจอกที่สิเมื่ออะไรสวีดีสวีดีอ่าสิบเเที่ยวเมืยามัวเออทิ่เออทายคลิปอยู่หุ่นแน่เนี่ยมาเบิ้งฝอยลูกมันใหญ่มันเบิ้งขึ้นแน่แหละเป็นมัมมรีเนาะเป็นความทรงจำหรือห่าวแล้เห็นวิ่งไปกันไหมหนึ่งแมนให้ดูให้เต่าโมกูน้ำกันคนอื่นฟังน้ำกันเบิ้งอย่แหละ แล้วตอนนี <The <The ้ฮ้าเมก่อนมองหลูกก่อนเอาคิปพ่อโจเพียงตอนเีป้าทัางน้องดิบเกมนเนาะ